ก็เจอขึ้นค่ะไฟล์ใหม่ชื่อมีละดุตามันอยู่โหเลยมุดิแลเอออะพี่อยู่สักกระดําๆนทีพี่อย่ามาดูโชคมาดุ้นนี่อ๋อชิกาจนนี่อ่ะชิกาตอนนี้อ่ะเอาชิกาตัวเอาชูบันอันนี้มาชูละแท้มาวันนี้เดปูก็ตลกถ้าใครชูละรอเอโนเจนเดปูมาอะตาร์ไงต่ายยายแม่ดาปลาเลยฮะอะไรอ่ะต่อต่อไง กคดูนะถ้าเช้าอย่างนั้นะกนตัวีแค่งต่อยน่วันแน่วันตดิ้ต่อยเหรอผู้สาวต่อยคโอเป็นงนแทนด่าวาเาไว้ช่เลนลยเราสั่นไหลคว้าเนาะอย่าดิยี่บ้าคอนเลนรตาอดอลิไตยจะมารอบุยดูคอนเลปุคอนเลเปียจะมาแค่เเอาไว้ Doa ku homo sakun, ông Sao blenya nó kwe muu kwe, ông tên ngay, ông tên ngay, mua tên ngay, ông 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 tên ngay, này tên ngay, ông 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 tên gì gì

มันเนอ้อตาทีรอ่ะตาทีรู้อ่ะมีอะไรสาะสีุยอะไรเนี่ยสีุยอะไรนั่นแม่ก็มาเนาะมกยอมาทีชาแม่ก็มาม่นเตว Kwa lehi takai tebu luwa. Kwa lehu pomo timu kejago. Keh, sama. lo lo. Kwa lehu ke lo lo kwa waa. Wah kejago pedo la leh. Nia, wah kejago pedo la. Wah kejago pedo la. Eee, wah. Nia taa simai leh po leh. Kwa lehu pak lo. Nia แต่จอว่าโชจอคือจะมีบ้าอวานบ้าออไม่มีโบอปวดอ้น้ำดแหละน้ำปีแก่จ้ะคือเออถ้าใครรีบอ่ะจ้าคือ ลิฟตข้าด้วยจันนว่จขึ้นมามาัวเตเนี้ยตะคืนเ่ยว่าก็ดูกเราเกตโป๊เตนย้อนใจแล้วจ้าคือ โอเคบ้านเลเปออบาเลเปบาเลเปอืมนั่นค่เลยกวชยเดนนอลสิีอลกัเลยแล้วกนเอวมิ่งเหือาากาช่ยเนนอลกสี่บ้าบ้าบาอันแกรลลาดูลลปูนงีมีปูเง 马拉那。落地格地，落地格地。再过来弄。你们，你们过来用一下。那古巴拿沃的。那古巴拿沃呀？来，来，你把那古巴拿倒里。拿沃拿沃哇。咦，来了。哈哈，来，你把那古巴拿倒。拿倒。呀。哦，那这里。哦。像拿倒那里面。呵呵呵呵。我问你。古巴拿沃，哎，先把拿沃马拉齐拉开，然后就。 နာနော်လနေနာဘေးစလာတကူတလို့ကူစကော်လေးလေးလားအဟွေးပါဘာလာပါ냐နော်လလလအဲနကမထရတော်ကြေးမြတ်တာခါတာရတယ်အာအကပလီရောရဲ့အေးအကရော်ရယ်နော်ဝါတော့ဘိုးလေနာမနနဒကူတတော်ရရအော်ဘလို့တော့တော်ရဘမစ်တော့ခင်းအာတန်နိတော့ချီကပြော်ဖလေးတကယ်ဟဲပမုနော်လမလောကုန်တော့ဘာ แกไม่รู้ตัวนี้่ามานแค่ยุ่วิมี่ัจะแอยนนี่เขาเป็นูเจนะ้าเอันนี่ดที่ตาคอทิตาคอเหรออล่ะอาแต่ตาคอไง่ว่อย่ง้นนะมื่ก็กูหลานนะสอเคเนอะเอาไวทีสารเดียว่ออะขายอะไรสาียารเรดีกอาดดารี